สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออมกกอกนะคะ
เดี๋ยว กินคำนี้ก่อนกินคำนี้ก่อนมันสิกินบ่ลง
หนึ่งสองสาม
ตะกี้เพิ่นเล่นฮอดตัวตำเอียวพุ่นน่ะ เออตะกี้เพิ่นก็เล่น
เอาให้ถึง8 นาทีนะคะต้นอ้อ โอ้โห สุดยอดเก่งมากเลย
ล่ำไปน้ำล่ำไปน้ำ เอ้ายวบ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 
เอาลุงมนต์ลองลงโยกเร็ว
นั้นหวานเจ็บทรมานชอบช้ำเจ็บแล้วต้องจำตลอดถึงวันตายรักไม่มี
ไหนมา ไหน
ความหมายจะรักทำไมกันเล่าใจผู้ชายมึนเมาอะไรเล่ชมังยา
มือมือมือขอมือนำขอมือนำมือต้องฟ้อน
โอ้ใจนะพี่ยา
เอาขวดมาเคาะดู
โอ้ใจนะพี่ยาจะหาความจริงไม่แน่นอน
เอาขวดมาเคาะเอาขวดมาเคาะ
โอ้ยจะเห็ดบาปคนไร
พี่อ้อยอย่าพาหนูหัวเราะสิ
โอ้ย
หายใจประท่านเลยนะ
โอ้สุดยอดเก่งมากเลย
อันนี้ผู้เดียวก็จะสิมาอันทรมานทรกรรมข่อยร้ายหอย
เอวดีมากเอวดีมาก
หายใจไม่ออกนะคะทุกคน นี่คือ
คู่หู คู่หูพี่ต้นอ้อหาย
คำขอร้องจากน้องมาต่อยนะคะ อยากจะได้คลิปพี่ต้นอ้อตอนเย็นนะ โอ้ย
เอา
เหนื่อย
ร้องเพลงต่อด้วยล่ะ
ฮอดแปดแล้วบอก
ยั่งค่ะได้เนื้อที่เดียว
ยัง เพิ่งได้นาทีเดียว
ขอฝากเสียงเพลงส่งเป็นกำลังใจจะมาดีพีชของเรานี้ไง เป็นกำลังใจให้ลุงพลยิ้มสู้
เอา5 นาทีก็พอ
ปัญหามากมายอุปสรรคท้าโถมน่าดู
เอาลมบ่
ลุงพลป้าแตนจงสู้เคียงคู่ก้าวไปด้วยกัน เพื่อวันที่รอบ่ท้อต่อหนทางเดินขวากน้ำที่ต้อง
สังเกตรองเท้าดีๆนะคะ
มืดมาแล้วค่ะฝนเนาะ
เผชิญขอมีเพียงใจให้เราอยู่กัน
แต่ต้นอ้อก็นี่ค่ะ สุดๆเลยนะคะ
ความรักที่มีจาก FC ที่คอยแบ่งปัน
ตบมือค่ะตบมือ
ออเดอร์เข้ามาทุกวันจากฝั่งไทยนั้นหรือว่าต่างแดน
ห้ามหลบฝนเลย ห้ามเขา
เอิน
แสนสุขยิ่งมีความเหงามาไกลมา
เวะไปไหม
ไปเบ็ดแล้วฮะไปแล้วทางหน้าข้างๆ
ผ่านความ หลังโฮมเปรียบคือน้ำฉลมจิบลิ้นไหลร่วมจิตใจให้ฮักกันเอาไว้เหนือหรือใต้อีสานกลางแดนต่าง FC รอบด้านกะยอยองทั่วแดนโอ้ยมันคือขาดตะบันนี้ต้อย
มันรุด
เอาล่ะ
เออเอาละเอาละเอาละสงสาร
อีกนิดนึง ไอ้
สงสารกระโปรงเพิ่น
มันคือขาดนะต้อยนี่มันขาดไปหาแนวมาพัน
มันเป็นถุงพลาสติกว่าได้แกะออก
มวนเสย
ไม่พี่จะบอกว่าไปเอาอันนั้นมาไอไปสื่อเทปค่ะเทปอ่ะ
มันต้องแกะ แกะออก เอาผ้าเทปบอก
ลุงวนกลับแล้วเหรอ
ใช่เทปไอเทปอะไรที่เขา
เทปสีดำ
เดินทางปลอดภัย
ดำก็ได้หรือสีอะไรก็ได้ที่เขาติด
เดี๋ยวหนูไปหาสั่งเทปมุ้งมิ้งมาก่อน
มาตายมาตาย
เอาผ้าเทปมา
ให้ลุงพันธุ์ลองดูดิลุงพันธุ์ทำเป็นหรือเปล่า
นี่กัปตันมืดจังเลยเนาะ
อ่า ครับผม ครับผมมืดครึ้มมาแล้วตกรินรินแล้วตอนนี้ครับ
อุ้ยค่ะมืดมาแล้วค่ะมาแล้วนะคะ FC
ดูนะครับฝนตกรินรินนะครับนะ
ลองไป
เดี๋ยวให้พี่ไทยบ้านนอกลองดูนะครับนะ
ลองเย็บ
เอาไทยบ้านนอกไทยบ้านนอกมาเร็ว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 ฝนจะมาแล้วนี่
ว่าเอวจะดีหรือเปล่านะครับ
ต่อยเอานั่นออก
ดึงไม่ได้
เห็นอะไรจ้ะ
ฝนตกรินๆนะครับ
มาเทมันนอก
ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะสายฝน
มันต้องไปเอาเทปมาพันนะ
เออดึงออกมัดเลย
โปรไฟล์เลยตอนนี้
เห็นอะไรมานี่
เอาเข้าไปค่ะเข้าไป
โอ้ยมันคือหนักแท้นี่
แล้วก็หมุนเลย
ไม่มีอะไรพี่นก
โอ้ ตัว
ดูทุกคนดู
ไปเมื่อ
เอา
ตัวนี่
เอาเร็วๆลุงพันฝนสิตกนั่น เอา
โอ้
ลุงลุง
มันคือหนักแท้
หวานถูถุย
โอ้ยบ่ได้เสียมา เจ็บเอวอยู่
เอาเขาคือเห็ดได้
โอ้
แสดงว่าเอวเจ้าพอดีนี่นี่แหละ
เจ็บเอวอยู่นะนี่
เสียงหัวเราะพี่อ้อคือสะใจมาก
อยากเห็นกัปตันเลย
ผมทำไม่เป็นเลย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
พี่กัปตันสักนิดนึงให้น้องได้คลิปก็ยังดี
บ่ได้
ลุงพันลุงพันต้อง
มาน้องถือกล้องให้
ไม่พี่กดเอวอยู่พี่กดเอว
เหวี่ยงมันไปแล้วก็ใส่เอว
เสียสละถือกล้องให้เลยนะเนี่ย
อยู่ พี่กดเอวอยู่พี่
เออ
เอาเจ้าคือเห็ดมาได้เขาคือเห็ด
ไม่ดีหรอกว่าแต่
เจ็บเอว
ได้
เล่นไม่รอด
เอาเหวี่ยงมันไปแล้วก็ใส่เอวอ่ะ
ไม่ถ้ามันเบาน่ะได้อยู่
ไม่มันอันนี้แหละได้แล้วเนี่ย มันถ้ามันเบามันจะไม่ได้
นี่
มันจะไม่มีแรงเหวี่ยง
เล่นไม่ได้ตอนนี้จุกกับยำที่อยู่บนท้องมากเลย
เก่งมากค่ะ
มาต่อยโชว์สาธิตให้ดูดิ
นี่นะคะ ตอนนี้ลมกำลังมานะคะทำให้
ครับ
กังหันหมุนอยู่นะคะ ตอนนี้เนาะ
เฮ้ยเกือบ
โอ้โหเก้าอี้กระเด็นไปแล้วครับผม
เก้าอี้กระเด็น เอาเกือบอีกน้อยเดียวเฮ้ย
นี่
เจ็บแอว
กัปตันกัปตัน
บวยวะ
อะ
เอาเร็ว
มันไม่คือผมอะ
เดี๋ยวผมถ่ายให้กัปตัน
ผม
เอาแม่กัปตันเร็ว
ไม่เคย
นิดนึง
น้องมาต่อยเล่นโชว์หน่อย
ๆมันไม่ถึง8 นาทีอ่ะ
โชว์
ไม่ได้ใช้เอวมานานมาสั่น
มาพี่ถือกล้องให้มา
แสดงว่าเอวเจ้าเสียแล้ว
FC ว่า
เมียน
เนี่ยนะบอก
ลุงพัน FC บอกลุงไม่ได้ใช้
ไอ้ก้าว
น้องมาต่อยโชว์นิดนึง
เอวมันโยกหมุนวนไม่ได้มันไปแต่ข้างหน้ากับข้างหลังนะ
โอ้มัน
นี่ไงนี่เอ้า
ทำไมมันไม่มันวงใหญ่หนูเล่นไม่ได้หนูต้องเล่นวงเล็ก
เอาต่อยก็ทำเหมือนวงเล็กนั่นแหละ
ไม่
นี่นะคะ ช่องแม่ออฟนะคะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
เอาหนูก็ต้องใส่เยอะๆเอาใส่เยอะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออฟกกอกด้วยนะคะ
ก้าวไปเอาสีชมพูมา
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีจ้า
เปลี่ยนกันก่อนนะครับ
ๆโอ้ยเงือดไหล
ไอ้โพธิ